ที่ตั้งอยู่ของวิญญาณนัยยะที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่ใช้เป็นพืชมีห้าอย่างเหล่านี้ ห้าอย่างเหล่าไหนเล่า ห้าอย่างคือ หนึ่ง พืชจากเหง้าหรือราก สอง พืชจากต้น สาม พืชจากตาหรือผล สี่ พืชจากยอด ห้า พืชจากเมล็ด ภิกษุทั้งหลาย ถ้าสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านี้ ที่ไม่ถูกทำลาย ยังไม่เน่าเปื่อย ยังไม่แห้งเพราะลมและแดด ยังมีเชื้อหอกบริบูรณ์อยู่ และอันเจ้าของเก็บไว้ด้วยดี แต่ดินน้ำไม่มี ภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านั้น จะพึงเจริญงอกงามไพบูลย์ได้แลหรือ หาเป็นเช่นนั้นไม่พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านี้แหละ ที่ไม่ถูกทำลาย ยังไม่เน่าเปื่อย ยังไม่แห้งเพราะลมและแดด ยังมีเชื้อหอกบริบูรณ์อยู่ และอันเจ้าของเก็บไว้ด้วยดี ทั้งดินน้ำก็มีด้วย ภิกษุทั้งหลาย <coughs> สิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านั้น จะพึงเจริญงอกงามไพบูลย์ได้มิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณฐิติสี่อย่าง รูป เวทนา สัญญา สังขาร พึงเห็นว่าเหมือนกับดิน ภิกษุทั้งหลาย นันทิราคะ ความกำหนัดด้วยอำนาจแห่งความเพลิน พึงเห็นว่าเหมือนกับน้ำ ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณซึ่งประกอบด้วยปัจจัย พึงเห็นว่าเหมือนกับพืชสดทั้งห้านั้น ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณซึ่งเข้าเอา วิญญาณซึ่งเข้าถือเอารูปตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณซึ่งเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์ มีเวทนาเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณซึ่งเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์ มีสัญญาเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณซึ่งเข้าถือเอาสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์ มีสังขารเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกษุทั้งหลายผู้ใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เราจักบัญญัติซึ่งการมา การไป การจุติ การตาย การอุบัติ การเกิด ความเจริญ ความงอกงาม และความไพบูลย์ของวิญญาณ โดยเว้น โดยเว้นจากรูป เว้นจากเวทนา เว้นจากสัญญา เว้นจากสังขาร ดังนี้นั้น นี้ไม่ใช่ฐานะจักมีได้เลย ภิกษุทั้งหลายในราคะ ในรูปธาตุ ในเวทนาธาตุ ในสัญญาธาตุ ในสังขารธาตุ ในวิญญาณธาตุ เป็นสิ่งที่ภิกษุละได้แล้ว เพราะละราคะได้ อารมณ์สำหรับวิญญาณก็ขาดลง ที่ตั้งของวิญญาณก็ไม่มี วิญญาณอันไม่มีที่ตั้งนั้นก็ไม่งอกงามหลุดพ้นไป เพราะไม่ถูกปรุงแต่ง เพราะหลุดพ้นไปก็ตั้งมั่น เพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเอง เพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหว เมื่อไม่หวั่นไหวก็ปรินิพพานเฉพาะตน ย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้สำเร็จแล้ว กิจอื่นจะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ดังนี้